สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Nissan ในยุค 80 ถึงยุค 2000 นะครับนะถึงยุค 2000 กลางๆนะครับผม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอยู่ภายใต้ของสยามกลการนะซึ่งก็เป็นตัวแทนจำหน่ายและก็ผู้ผลิตรายหนึ่งของนิสสันในช่วงนั้นเลยนะครับนะซึ่งอาคารแต่แรกเนี่ยอยู่บนถนนพระรามที่1นะเป็นอาคาร4ชั้นแบบในภาพนี้เลยนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นโรงแรมสยามแอทสยามนะ เป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์นิสสันดัตสันเนี่ยเพียงผู้เดียวในประเทศไทยจนหลายปีต่อมาเนี่ยก็ถูกมาย้ายที่ถนนพระรามที่1แขวงวังใหม่เขตปทุมวันนะจนถึงปัจจุบัน ส่วนปี 2514 เนี่ยภายหลังที่รัฐบาลปรับปรุงเรื่องของนโยบายนะครับผมอุตสาหกรรมยานยนต์ มีนโยบายบังคับให้ใช้ชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยภายในประเทศให้มากยิ่งขึ้นมากที่สุดในปี 2518 เนี่ยได้ซื้อที่ดินนะครับผมเพื่อจัดทำเป็นนิคมอุตสาหกรรมสยามกลการ และธุรกิจของบริษัทในเครือ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม. 21 นะครับผมถึง 22 บนเนื้อที่ประมาณ 1,000 ไร่ใช้เป็นพื้นที่ในการสร้างหรือผลิตรถยนต์ดัตสันหรือนิสสัน นะครับผมโดยเป็นการแบบผลิตทั้งคันเลยตั้งแต่ ตัวถังยันชิ้นส่วนนะครับผมภายในประเทศเรื่องของที่สยามกลการผลิตรถเนี่ยผมคืออดนึกถึงไม่ได้เลยสิงห์สยามนะครับผมเป็นกระบะที่สยามกลการเนี่ยผลิตขึ้นเองนะมันก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับผมคือเวลาเรียกเนี่ย ทีแรกเรียกว่าพยัคฆ์สยามแต่ภายหลังเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็นสิงห์สยามนะ แล้วก็มีคำว่าดัตสันนำหน้าก็เรียกว่าดัตสันสิงห์สยามหรือดัตสันพยัคฆ์สยามนะแต่ก็หายไปนะครับผม ส่วนธุรกิจในเครือเนี่ยสยามกลการก็ได้ร่วมมือกับหลายค่ายเลยนะครับนะที่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะ แต่ถ้าเอามาพูดทั้งหมดเนี่ยผมว่าคลิปน่าจะยาวแน่นอนนะครับนะ น่าจะยาวพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นก็ เอาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ล่าสุดก็มีเลเวออโตโมทีฟนะก็ร่วมมือกับ BYD ทำเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ แล้วใกล้เคียงก็คือ Unique Carrier นะครับผมสยามกลการอุตสาหกรรมเนี่ย ในส่วนของปัจจุบันนะจะไปจำหน่ายโฟล์คลิฟต์ของ Unique Carrier ส่วนถ้าพูดถึงความนิยมของ นิสสันในยุค 80 ถึงยุค 2000 หรือไม่ก็ยุค 90 เนี่ย หลายคนก็ต้องนึกถึงนิสสันซันนี่นิสสันเซนทรานิสสันบิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มเนี่ยคือตัวดีเลยนะครับนะนิยมมากๆในหมู่ของงานบรรทุกในช่วงนั้นแต่ถ้าพูดถึงกระบะที่สยามกลการผลิตครั้งแรกก็คือ ดัตสันช้างเหยียบนะอันเนี้ยหลายคนก็ต้องรู้จักกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยสภาพเดิมค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลย ในยุค 80 เนี่ยจนถึงยุค 2000 ต้นๆเนี่ยสโลแกนของมันที่หลายคนคุ้นเคยมากที่สุดเนี่ยก็คือเพื่อนที่แสนดี
เพื่อนที่แสนดี
ก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมสโลแกนสมัยนั้นคือดังมากนะแล้วก็เคยออกมาเป็นเพลงด้วย
พบกันหนึ่งวัน เมื่อรักกันเป็นปี มีเพื่อนแสนดีที่สยามกลการ
สมัยนั้นสโลแกนของสยามกลการเนี่ยถือว่าน่าจดจำไปอย่างมากเลย ส่วน Nissan Big M เนี่ยสมัยนั้นก็เริ่มแรกก็มีตัว TD ออกมาก่อนนะ TD
ทุกสิ่งที่คุณอยากให้มี สวยสมศักดิ์ศรี GL มาพร้อมกับเทคโนโลยี
แล้วก็มีตัว GL ที่ออปชั่นสมัยนั้นก็มาให้ครบเลย มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ดีเซลเป็น SD25 นะ
นิสสัน Big M GL มีพร้อมทุกสิ่งที่คุณอยากให้มี
จนกระทั่งมีเครื่องตัวฝาแดงอย่างที่เราคุ้นเคยก็คือ BDI นะ 90 แรงม้า สมัยนั้นก็ถือว่าฟัดกับ Isuzu เลยนะตอนนั้น นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ทนมากอันดับหนึ่งเลย แต่ว่าก็ไม่ใช่เน้นจะบรรทุกอย่างเดียวนะครับนะ แต่ต้องเน้นความสบายด้วยนะครับนะ สมัยนั้นเนี่ยมีตัวซันรูฟออกมาด้วย ที่สยามกลการเนี่ยเอามาแค่ให้ในประเทศไทยเท่านั้นนะ ถือว่าหายากมากๆ คนที่เห็นครั้งแรกเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ก็นึกว่าเป็นของแต่ง แต่จริงๆอ่ะมันมาจากโรงงานเลยแท้ๆด้วย แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ทำตัว6ล้อเอามาขายด้วย อันเนี้ยเก็บได้เก็บเลยนะครับนะสำหรับเจ้าของนะ คือมันหายากมากๆ อันเนี้ยสยามกลการเนี่ยคิดขึ้นมาเอง ก่อนหน้านี้ก็มีตัวแคปเล็กออกมาขายด้วย แต่ว่ายอดขายก็ไม่ค่อยจะปังเท่าไหร่ คือขายได้แค่สั้นๆนะ ส่วนมากเนี่ยจะเน้นการบรรทุกมากกว่านั่งนะ จนกระทั่งปีต่อมาเนี่ยมีการขยายแคปมากยิ่งขึ้น ทำให้ยอดขายเนี่ยพุ่งกว่าเดิมนะครับผม สมัยนั้นโฆษณาเนี่ยถือว่าความยาวโฆษณาค่อนข้างจะ2นาทีกว่าเลยนะครับนะ แต่ยอดขายก็ทำให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ปันแรงกายใจให้คนอื่น หากความคิดฝันคงอยู่ ต้องลองให้รู้ว่าดีหรือร้าย จิตใจเราก้าวไป พุ่งสู่จุดหมาย ดีแล้วยังไงไม่ต้องกลั
นิสสันบิ๊กเอ็มยิ่งใหญ่คู่ใจชายแกร่ง
ว
พูดถึงเก๋งเนี่ยสมัยนั้นสยามกลการเนี่ยเคยลากขายนิสสันซันนี่ B11 เนี่ยตั้งแต่ปีช่วงปี 1983 นะที่เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย จนถึงปี 1992 มั้งนะ นั่นแหละลากยาวมานานมากเผลอๆอาจจะถึงปีกลางยุค 90 ก็เป็นได้ คือเป็นรถที่คนไทยเนี่ยถูกใจไงก็เลยลากขายนะเขารู้ใจไงก็เลยลากขายต่อไปต่อไป สมัยนั้นนะฟัดกับมิตซูแชมป์ คู่ของซันนี่ B11 ก็เซนทรา B12 นะแต่ประเทศบางประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าซันนี่ B12 นะโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น แต่ในประเทศไทยเนี่ยที่เรียกว่าเซนทราก็เพราะว่า สมัยนั้นนะก็มีซันนี่ B11 เนี่ย มาแล้ว แต่ถ้าใช้ชื่อว่าซันนี่ B12 เนี่ยมันจะดูซ้อนทับกับซันนี่ B11 นะก็เลยเรียกว่าเซนทราละกัน โดยเซนทราเนี่ยก็มีตัว B12 แล้วก็ B13 นะซึ่งก็มีแค่2โฉมในประเทศไทย จะบอกอะไรให้นะ ยุค 80 เนี่ยนิสสันมาร์ชก็ถือกำเนิดซะแล้วนะครับนะในประเทศไทยก็เคยนำเข้ามาขายโดยสยามกลการนะ อันนี้ต้องเชื่อนะคือ มันมีจริงๆในยุค 80 นิสสันมาร์ชเนี่ยก็มาถึงแล้วในประเทศไทยนะครับนะ แต่คนไทยเนี่ยไม่คุ้นเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันขายไม่ออกนะ ถ้าขายออกจริงๆเนี่ยก็นู่นเลยนะครับ ปี 2010 เป็นอีโคคาร์ไปแล้วนะครับนะ แต่ก็ถือว่าหายากพอสมควรเลย พันซ่าก็ยังมีนะครับนะ ในประเทศไทยก็เคยมีด้วยในยุค 80 เลย แต่ว่าหายากมากๆ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ย ก็หายากเช่นกันนะครับนะ ตัวที่แบบใหม่กว่าก็ยังหายากเลย โอเค เดี๋ยว slow ให้ดูนะครับนะ สมัยก่อนมีตั้งแต่รถเล็กมาร์ทนะครับซันนี่นะครับ นิยมสุดเลยพันซ่าอันนี้ก็ น้อยมากสแตนซ่าก็น้อยมากเช่นกันบูเบิร์ตนะครับผม U11 ก็หายากพอสมควรเลย นะครับนะไม่ค่อยได้เจอเยอะเท่าไหร่สกายไลน์นะครับผมสมัยนั้น R30 หายากมากๆนำเข้ามาแล้วก็เซดริก สมัยนั้นเนี่ยคือ ในยุคต้นยุค 90 เนี่ยสมัยนั้นนะ เมื่อรัฐบาลอานันท์ปันยารชุนเนี่ยลดภาษีนำเข้ารถยนต์แบบ CBU หรือนำเข้าแบบสำเร็จรูปเลยเนี่ย ทำให้รถที่ไม่มีโอกาสขายในไทยเนี่ย ต่างกันยกพาเลทนะครับผมนำเข้ามาขายในประเทศไทยเยอะมากๆ ซึ่งสยามกลการเนี่ยก็นำเข้ารถที่จากญี่ปุ่นเลยนะ หลายรุ่นเลย ปังๆทั้งนั้น ได้แก่เซดริก 200 SX 300 ZX โอ้โห เยอะมากครับผม NX Coupe เนี่ย เป็นรุ่นที่ผมแบบว่า หลงรักมันมากเลยนะ รูปทรงของมันช่างน่ารักแบบ น่ารักผสมสปอร์ต อะไรทำนองนี้เลยนะครับนะ มันให้อารมณ์แบบ 200 SX หรือ 180 SX เนี่ย ย่อส่วน อะไรทำนองนั้นเลย นะครับนะ หรือแม้กระทั่ง Skyline GTR R34 เนี่ย ยังนำเข้ามาด้วย อันนี้ของจริง ของจริงเลยอันเนี้ย หรือแม้กระทั่งเซฟิโลเนี่ยนะครับนะ อันเนี้ยหลายคนน่ะจดจำเลย พูดถึงสยามกลการเนี่ย ก็ต้องพูดถึงเซฟิโล อันเนี้ยเป็นรุ่นที่หลายคนเนี่ยจดจำมากที่สุดนะ ซึ่งสยามกลการเนี่ยเลือกถูกและที่มาขายในไทยนะ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าล้ำมาก โดยเฉพาะระบบโซน่าเนี่ยตรวจจับพื้นถนนเนี่ย ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยคนนี่โด้กันไปเยอะเลย เพราะว่าเอาไปหาปลานะ และที่สำคัญก็คือเนี่ยคนในวงการหรือดาราเนี่ยหรือเซเลบทั้งหลายเนี่ยใช้กันเยอะมากๆนะตอนนั้น อีกรุ่นที่ชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือ พีเซียนะครับผม เด่นที่กระจกเนี่ย กระจกขอบประตูเนี่ยไร้ขอบนะครับนะ เป็นเอกลักษณ์ของมันเลย มาพร้อมกันก็คือ Bluebird นะครับผม U13 นะ SSS นะครับผม เปิดตัวมาเนี่ยราคาประมาณล้านกว่าๆหรือหรูสุดเนี่ยก็คือ President นะครับผม อันเนี้ย1ใน100คันเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ100กว่าคันเลย ถือว่าหายากมากๆ คืออันเนี้ย ยูยิ่งใหญ่สุดแหละในยุคนั้น จนกระทั่งมีการเปิดโชว์รูมนิสสันพาวิเลียนที่สยามกลการเนี่ยคิดขึ้นมาเอง โดยนำรถรุ่น พีเซีย President Bluebird รุ่นที่เป็นรถนำเข้าเนี่ยเอามาขาย พูดถึงบริษัทในเครือของสยามกลการเนี่ย ถ้าเป็นซูซูกิก็สยามอินเตอร์เนชั่นแนลคอร์ปอเรชั่นนะ ซูบารุสยามกลการเนี่ยนำเข้ามาขายอันนี้คิดถูกมากกันแล้ว คือมาถูกทางและซูบารุ ถ้าเป็นในปัจจุบันเนี่ยราคาของมันเนี่ยค่าตัวของมันเนี่ยน่าจะสูงพอสมควรเลยนะ ถ้าสภาพแบบเดิมๆด้วยแต่งด้วยเนี่ยผมว่าค่าตัวเนี่ยสูงทั้งคู่แน่นอน ตอนนั้นซูบารุเนี่ยยังไม่มีโรงงานประกอบในไทยนะ ก็เลยให้สยามกลการเนี่ยนำเข้ามา ก็มีซูบารุเอเพซ่าเลกาซี่นะ ก่อนหน้านี้ก็มีลีโอเน่นะ แล้วก็ GL ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมว่าน่าค่าตัวของมันน่าจะสูงพอสมควรนะ ขึ้นชื่อว่าซูบารุเนี่ยเป็นรถนำเข้าเกือบทุกรุ่นเลย ผมว่าค่าตัวของมันเนี่ยถ้าสภาพเดิมๆด้วยสภาพดีเนี่ย ผมว่าน่าจะขึ้นไปหลักแสนเลยนะ สำหรับผมนะ ก่อนหน้านี้ก่อนใช้ชื่อว่าสยามซูบารุเนี่ย ก็ใช้ชื่อว่า Universal Commercial จำกัดนะ ก็เป็น UC นะครับผม ภายหลังก็ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อสยามซูบารุนะ ก็นำเข้าแบบ คือคิดถูกมากอะนำเข้าซูบารุเอมเพซ่ามาเนี่ย พูดถึงสยามกลการเนี่ย นอกจากพูดถึงเรื่องแบบรถยนต์เนี่ย หลายคนก็ต้องนึกถึงเกือบทุกคนเลยนะ พูดถึงเครื่องดนตรี หรือไม่ก็การแสดงเนี่ย เพราะว่าจะไปแสดงดนตรีหรือว่าไปเรียนหัดเล่นดนตรีเนี่ย ก็ต้องไปที่อาคารสยามกลการนะ หรือสยามยามาฮ่านั่นเอง แต่ถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์เนี่ยยามาฮ่าในยุคก่อนเนี่ยสยามกลการนำเข้ามาขายเนี่ย รุ่นที่แบบดวงใจที่สุดเลยนะก็คือเมดนางพญาบ้างเบลอาร์บ้างคือแบบโดยเฉพาะเบลเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์ทรงกระเทยเนี่ยสมัยนั้นคือโคตรเท่ คือมันเป็นผสมแบบมอเตอร์ไซค์ครอบครัวไงแล้วก็มอเตอร์ไซค์แบบทรงกระเทยเท่ๆไงแล้วก็เมดอัลฟาเนี่ยที่เป็นแบบรถแม่บ้านสมัยก่อนเนี่ยหรือคุรุสภาเนี่ยใช้กันโคตรเยอะเลยนะครับนะ คือหลายคนเน่ยเขาไม่เน้นเอาไปแต่งนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นรถทรงคุณค่าคันหนึ่งเลยนะครับนะ เป็นแบบ รถแม่บ้านอยากเก็บเดิมๆนะเป็นแบบมันมีคุณค่าจริงๆนะ มอเตอร์ไซค์แบบนี้นะ มาดูอีกบริษัทนะครับผมก็คือ อิตัลสยามมอเตอร์นะครับนะ อันเนี้ยนำเข้าก็ตามชื่อนะครับนะ อิตัลก็คืออิตาลีนะครับผมนำเข้าแลนเซีย อัลฟาโรมิโอ เฟียต นะครับผม 3 ยี่ห้อ คือนำเข้าในช่วงต้นยุค 90 ก็ตัวแทนจำหน่ายนี้ก็ก่อตั้งเมื่อปี 2534 นะ ส่วนสยามอินเตอร์เนชั่นแนลคอร์ปอเรชั่นเนี่ยก็สมัยนั้นสวิฟยังเป็นซีดานอยู่เลยนะครับนะ ก็เคยเอามาขายในเมืองไทยแต่ว่ายอดขายเนี่ยไม่ดี ก่อนหน้านี้ก็มี Suzuki Fronte นะ ยอดขายก็ไม่ดีเช่นกันนะครับนะ แต่รูปทรงเนี่ยคือน่าเก็บพอสมควรเลย อยากจะบอกนะครับว่า เป็นข้อมูลที่น้อยคนเนี่ยจะรู้เลยนะครับนะ คือหลายคนเนี่ยเขานึกว่าสยามกลการน่ะก็ขายแต่นิสสันอย่างเดียว จริงๆอ่ะสยามกลการน่ะขายยี่ห้ออื่นด้วยนะครับนะ แต่เขาแยกบริษัท นะครับผมเขาแยกเป็นหลายบริษัท มาดูเฟียสนะครับผมเฟียสก็นำเข้าโดยอิตาสยามมอเตอร์ ก็คือเทมป้านะครับนะ จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือจุดขายก็คือหน้าปัดดิจิตอลนะ ซึ่งก็แน่นอนครับ ปัจจุบันหายากมากๆแล้ว ไม่ค่อยเห็นได้วิ่งกันเท่าไหร่นะ บวกกับแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยหรือยุโรปบางค่ายเนี่ยที่ตีตลาดหรือครองตลาดในเมืองไทยมาอย่างช้านาน รุ่นต่อไปเนี่ยก็คือ พุนโตหรือ พุนโตแล้วแต่คนเรียกนะ สมัยนั้นเนี่ยฟัดกับโอเปิลคอซ่า มีทั้งตัวถัง 5 ประตูแล้วก็ 3 ประตูนะ ก็เคยเจอทั้ง 2 ตัวเลย ซึ่งนานๆทีก็เจอนะครับนะ แล้วก็อัลฟาโรเมโออันนี้คือตัวแรงแห่งอิตาสยามเลย คือนำเข้ามาถือว่าสุดมากแล้วนะครับนะ มันมีทีมแข่งด้วยนะครับนะ ทีมแข่งก็คืออิตาสยามมอเตอร์ ก็เอาอัลฟาโรเมโอเนี่ยมาแข่งเลยนะครับนะ ในช่วงนั้น มาดูแบรนด์ต่อไปก็คือแลนเซียหรือแลนซีอาหรือลันซีอาแล้วแต่คนเรียกนะครับนะ ซึ่งเอามา 2 รุ่นก็คือเทมาแล้วก็เดด้านะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหายากทั้งคู่ หายากมากด้วย หายากกว่าเฟียสแล้วก็อัลฟาอีก โอเค มาพูดถึงคันสุดท้ายก็คือ Nissan NV ซึ่งมันจะแบ่งเป็น 2 ตัวก็คือตัวแวนในภาพก็คือ S Resort นะครับนะ เป็นต้นกำเนิดจากญี่ปุ่น แล้วก็ตัวกระบะที่ทำในประเทศไทย ซึ่งตัวกระบะเนี่ย ในญี่ปุ่นเนี่ยมีน้อยมาก เพราะว่ามันผลิตแค่ในประเทศไทยนะ ซึ่งเหมือนเท่าที่เคยอ่านมานะ สยามกลการเนี่ยเขาก็เป็นแนวคิดของเขาเลย สมัยก่อนนี่คือเอาไปติดแก๊สกันเยอะมากนะ ปัจจุบันก็ยังติดแก๊สอยู่เลย นั่นแหละนะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ภายในเนี่ยกับเครื่องเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับ Nissan Sentra B13 เลย จะมี 2 แบบก็คือ cab สั้นและก็ cab ยาวนะ cab ยาวมันจะเป็น Queen Cab ซึ่งจะขยายตัวถังแล้วก็กระจก cab เนี่ย ให้ยาวกว่า แต่เวลาการนั่งเนี่ยผมว่าเท่าที่ผมนึกภาพนะ การนั่งผมว่ามันก็ยังนั่งไม่สบาย เพราะว่ามันเป็นรถขนาดเล็ก แล้ว cab มันก็สั้นด้วย จึงเน้นเป็นการขนของนะ แบบ จะขนของหนักๆ แต่ไม่จำเป็นใช้รถเก๋ง ก็ใช้กระบะแบบนี้ก็ได้ กระบะทรงเก๋ง ช่วงล่างนี่คือแบบ unibody เลย ก็สามารถบรรทุกได้ ไม่ต้องกลัวแบบพรมเลอะ อะไรทำนองนี้ แต่ถ้าจะดีสุดเนี่ยผมแนะนำเลย แอดรีสอร์ทที่เป็นตัวแวนเนี่ย สามารถบรรทุกแบบอเนกประสงค์อ่ะจริงๆเลยนะครับนะ ก็มีประมาณนี้สำหรับสยามกลการนะ ซึ่งใกล้ยุค Y2K เนี่ย มันจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างบริษัทแม่ก็คือนิสสันมอเตอร์ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย แล้วก็สยามกลการเนี่ย ภายหลังเนี่ยสยามกลการเนี่ยจะถูกลดหลั่นมาเป็น dealer แล้วโรงงานนิสสันเนี่ยจะถูกย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับนะ ก็คือแถวสุขุมวิท แล้วปีต่อมาเนี่ยช่วงตั้งแต่ปี 2005 เนี่ย จะกลายเป็นบริษัทแม่อย่างเต็มตัว นะครับนะ ก็เลยตัดขาดจาก นิสสันไปนะครับนะสำหรับสยามกลการสโลแกนก็ถูกเปลี่ยนด้วย โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับ นิสสันยุคก่อนที่อยู่ภายใต้ของสยามกลการนะ ซึ่งหลายคนเนี่ยถ้าใช้นิสสันยุคก่อนเนี่ยก็ต้องนึกถึงตัวแทนจำหน่ายนี้แน่นอนนะครับนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นบริษัทแม่แล้ว โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ